สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะพาทุกคนนะคะ มาพบกับไอเทมฮอตฮิตนะคะฮิตตลอดกาลที่ไม่ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ ก็คือหมดไม่พอขายนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
ผ้าพิมพ์ลายช้างจ้า
แต่เด้ ผ้าพิมพ์ลายช้างของเรานะคะ จะทำด้วยกันทั้งหมด2เนื้อนั่นก็คือเนื้อไมโครกับเนื้อ IB นะคะ ต่างกันยังไงคะ
เนื้อไมโครนะคะจะมีความนุ่มลื่นนะคะ ผิวทิ้งตัวแบบนี้ ส่วนเนื้อ IB นะคะจะมีความฟูกว่าอันนี้นะคะ แต่ว่าความนุ่มอาจจะไม่เท่าไมโคร แต่ถ้าถามว่า2ตัวนี้ตัดได้เหมือนกัน สีคมชัดนะคะ ทุกคนเคยมีปัญหาซื้อกางเกงลายช้างไปแล้วเป้าแตก บอกได้เลยว่าถ้าเอาผ้าของเรานะคะ ไปตัด จะมีความแข็งแรงเป้าไม่แตกแน่นอนจ้า
จากกางเกงลายช้างนะคะ ผ้าลายช้างเรายังเอาไปทำเป็นแบบอื่นได้ด้วยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่นี่เลย หุ่นนะคะนางแบบ อันนี้นะคะจะเป็นชุดเดรสนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปทำเป็นกระโปรงแบบนี้ก็ได้ กระโปรง หรือว่าจะเป็นแบบนี้ที่ใส่อยู่นะคะ นี่ ชุดเดรส เสื้อ หรือว่ากระเป๋าแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แค่กางเกงลายช้างอย่างเดียวนะคะ
และที่สำคัญนะคะ ลายช้างเดือนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ อยู่ที่ 120 บาทต่อกิโลเท่านั้นนะ ขายยกม้วนค่ะ ขั้นต่ำ1ม้วนประมาณ 25 กิโล แถมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลตั้งแต่ม้วนแรกค่ะ
หรือใครที่อยากดูลายเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไลน์ให้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 090-686-0770 ค่ะ
เราเปิดทุกวันนะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย